สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ CBR หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับผม สีดำ ให้ดูรอบๆกันเลยนะครับ คันนี้ก็จะมีของแต่งเป็นชิวหน้านะครับ motozaa พร้อมกับหน้ากาก เค ทู นะครับ มันจะเป็นเม็ดแบบไข่ปลาครับ ดำๆจุดๆลางๆไป สวยครับ ดูใกล้ๆ ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ การ์ดหม้อน้ำ อาร์ แอนด์ จี ซีลโช้คไม่รั่วนะครับ ปกตินะครับ ซ้ายขวาไล่น็อตทองนะครับ ทั้งคันนะครับ คันนี้ ท่อ SC คาร์บอนแท้นะครับ ครอบเบาะ ไฟท้ายแต่ง ท้ายสั้น ครอบถังคาร์บอนนะครับ นี้เลขไมล์จะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าโลนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองขับให้ดูนะครับ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ใครหาอยู่รับรองไม่ผิดหวังครับผม